กำลังต้มมันอาลูให้สุกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนิงก็ต้มมันฝรั่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ มีไข่สองฟอง มีแป้งกับคนอร์ชูรส เสร็จแล้วเกลือนิดนึงค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น เนื้อปลาตองกายนะคะ ปลาตองกายค่ะ ก็ใส่น้ำปลาเข้าไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ ใส่เข้าไปเลย ไข่นะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะบดทุกอย่างเนาะ บดทุกอย่างไปเลยหนิง โอเคค่ะ มันฝรั่งหนิงก็ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวหนิงนะคะจะบดให้มันเข้ากันนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงมาดูกันค่ะ กับเนื้อปลากระตอง นี่เลยนะ ตอนนี้นะคะจะถึงเวลาหนิงทอดแล้วนะ มันฝรั่งของหนิงเนี่ยค่ะ จะไม่บดละเอียดมากนะ ก็คือจะเอาให้มันแบบแบบนี้เลยนะ อืม เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มาทอดนะคะ เราอยากแบบไหนก็ทำแบบนั้นค่ะ หนิงชอบเอามาทำแบบนี้นะคะ วันนี้หนิงไปซื้อที่ตลาดกุ้งค่ะ ไม่มีนะ หนิงก็ได้ได้ปลา ปลาอย่างเดียวค่ะ นี่ของหนิงค่ะ มาทอดแบบนี้นะคะ ไฟก็พอดีพอดีค่ะ เราไม่ต้องเอาแบบว่าร้อนมากนะ หนิงจะค่อยๆทอดไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะ หนิงใส่ปลาตองกาย เนื้อปลาตองกาย ปกติหนิงจะใส่กุ้งไปด้วยค่ะ เนื้อกุ้งไปด้วยเนาะ หมูสับไปด้วยอย่างนี้ค่ะ วันนี้หนิงไม่มีนะ หนิงก็คือปลาตองกาย เสร็จแล้วก็มันฝรั่งบด ก็คือเกลือชูรส นิดนึงนะคะ น้ำปลานิดนึงค่ะ คนอร์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ตอนนี้ได้ที่แล้วนะ หนิงจะมากลับค่ะ นี่มันจะออกหน้าตาแบบนี้นะ ชิ้นมันใหญ่ไปหน่อย เหลืองๆหอมๆมาแล้วค่ะ มันฝรั่งบดกับเนื้อปลาตองกาย กับแป้งนิดนึงนะคะ สีจะออกเหลืองๆแบบนี้เลย น่าทานนะคะ บ้านหนิงก็ทำทำกับข้าวก็แบบนี้นะ เนื้อปลาตองกายกับมันฝรั่งบดกับแป้ง แล้วก็ผสมกันนะคะ แล้วก็มาทอดอย่างนี้ค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ เห็นไหม จะเหลืองๆนิดนึงจะหอมๆนะคะ เนื้อปลาตองกายแท้ๆหนิงอยากแบบซื้อเนื้อปลาตองอ่ะ ปลาตองบ้านไม่มีนะคะ เลยเอาตามนั้นค่ะ ปกติคือใส่หมูสับกับกุ้งด้วยนะ ตอนนี้ไม่มี สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนิงทอดปลาตองกาย ปลาตองกายกับมันฝรั่งบดกับแป้งนะคะ ทอดเหลืองๆหอมๆแบบนี้เลยค่ะ Bây giờ á, đang chiên á, là khoai tây chiên với cá thác lác với bột chút xíu là ba thứ đó dầm nhau xong rồi là chiên nha. À, thơm ngon, ขอให้มีความสุขนะคะ อร่อยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ นี่ มันฝรั่งบดกับ ปลา ปลาตองกาย นี่ สองอย่างเสร็จแล้วใส่ไข่ด้วย NingBkk ก็จะใส่ แป้งเข้าไปนิดนึงนะคะปรุงปรุงอย่างที่เราแบบชอบเลยนะคะ ขอให้ทุกทุกท่าน ทานข้าวอย่างอร่อยนะคะหอม หอมมาก หอมฟุ้งไปหมดแล้วค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะ